เล
เลพ่อกูจะร้องมากหาย
กษัตริย์ตองไป
อ๋อพ่อชื่อเล
สั่งทหารแผ่นดินมา เข้าโจมตีแผ่นดินของตะเกิงใหม่ เพื่อจะขยายอาณาเขต
จะไปลบแล้วจะห่วงอะไรอีก
ชมบทบาทการแสดงครับของพระเอกน้องเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุนพร้อมด้วยน้องเบลชาตรี
เขาเป็นพระเอกคนเดียว
ทำไม
ที่ขับมอเตอร์ไซค์มางาน
แนวเขาบิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
เป็นพระเอกนิสัยดีทั้งสองคนเลย เหล้าไม่กินหนี้สินไม่สร้าง หนังเล็กดูบ้างนิดหน่อย
เราพยายามจะลงศิลปะแม่บทการลำ
ถ้าเจือนพยวน
สู่สายตาพี่น้อง
เล่ เล่ลอยกระบวนบรรลุประนมทวน ทุ่งถิ่นที่กาดาเพลงมืดมัว ทั่วปัตภีแรบุรีเกลื่อนกลน สกลกายโยภกาพัดกระโชก อกตระหนักหัวคอขังโคชนัก ลงสะบั้นเป็นหมอกมนทั่วไป ทั้งไพรวันวันวันหรือไทยมอง จนพจน
วันนี้พบกับพระเอก น้องเบิร์ดคมคาย นับไปด้วยนะ วันนี้มาชุดสีน้ำเงินสดใส
ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดนี้ตัดใหม่
เท่าไหร่พี่หมี
ราคาก็คงไม่ต่ำกว่า 75,000 บาท
สุดยอด
วันนี้ที่เราสวมใส่ขนนกตะกุ่มของแท้ ชุดนี้คงไม่ต่ำกว่า 45,000 บาท
ถุงเท้าล่ะ
ถุงเท้าคาสันคู่ละ 85 บาท
แพง
กางเกงในชายสวมใส่3 ตัว 10ซื้อมาจากตลาดนัด
อันนั้นผ้าไทยทะลุนะ
อะไรเป็นที่มาในท้องเรื่องอาญาสวรรค์ติดตามชมครับ
นี่เมื่อวานลูกกบก็เล่นเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
น้องเบิร์ดรำได้แค่ข้างหน้าร้องกรี๊ด
ชอบใจ
คือหอกทิ่มลูกตาแม่เขา
ดี
ระวัง
ดีสมน้ำหน้า อยากมาดูใกล้ๆ พระองค์พะยะค่ะตอนนี้ข้าศึกมาถึงนครหลวงแล้วพะยะค่ะ
เขารำก่อนลิเก
เหรอ
มึงจะรีบไปไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้จะทำการแสดงให้ดึกเป็นพิเศษเลย
ครับผม
ให้ดูกันให้เบื่อไปเลย พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาดู
ออกไทยเลยว่ะ
น้องนาง
ออกไทยเลยว่ะ
นี่คือบทบาทการแสดงของพระเอกผู้มากด้วยความสามารถครับ นิสิตจากนาฏศิลป์จังหวัดลพบุรี บัณฑิตของวงการลิเกไทย เบิร์ดคมคายลูกพ่อขุน
เดี๋ยวพระองค์เสด็จ
ที่ปากด้านเลขที่
ไปไป
ไปโชว์ขี่ม้าสักหน่อย
9